กองทัพบกขอเรียนชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2561 ของกองทัพบก ตามที่ปรากฏในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2561 จำนวนเงิน 108,693 ล้านบาทเศษ ดังนี้ วิสัยทัศน์ของกองทัพบก ได้กำหนดวิสัยทัศน์เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาและการปฏิบัติภารกิจของกองทัพบกไว้ คือ เป็นกองทัพบกที่มีศักยภาพ ทันสมัย เป็นที่เชื่อมั่นของประชาชน และเป็นหนึ่งในกองทัพบกชั้นนำของภูมิภาค พันธกิจประกอบด้วย 1. การเตรียมกำลังตั้งแต่ยามปกติได้แก่ ด้านโครงสร้างกำลังรบ ความพร้อมรบ ความต่อเนื่องในการรบ และความทันสมัย 2. การใช้กำลังเมื่อมีสถานการณ์ได้แก่ การป้องกันประเทศ การรักษาความมั่นคงภายใน การพัฒนาประเทศและการช่วยเหลือประชาชน การปฏิบัติการทางทหารนอกเหนือจากสงคราม โครงสร้างการจัดหน่วยประกอบด้วย 7 ส่วนงานได้แก่ ส่วนบัญชาการ ส่วนกำลังรบ ส่วนสนับสนุนการรบ ส่วนส่งกำลังบำรุง ส่วนภูมิภาค ส่วนการฝึกศึกษาและหลักนิยม และส่วนพัฒนาประเทศ ผลการดำเนินงานที่สำคัญในปีงบประมาณ 2560 กองทัพบกได้ปฏิบัติงานตามแผนงานที่กำหนด รวมทั้งงานที่รัฐบาลมอบหมาย โดยมีผลการปฏิบัติงาน 2 ยุทธศาสตร์ 1 รายการดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงและการต่างประเทศ กองทัพบกได้ปฏิบัติตามแผนงานและนโยบายที่รัฐบาลมอบหมาย โดยมีผลสัมฤทธิ์ดังนี้ ด้านการเตรียมกำลัง กองทัพบกได้จัดเตรียมและเสริมสร้างกำลังเพื่อให้หน่วยมีกำลังพร้อมรบ เน้นการนำไปสู่การปฏิบัติการจริง ด้วยการฝึกหน่วยทหารขนาดเล็ก การฝึกหน่วยทหารทรหด การฝึกของทหารพราน ด้านการใช้กำลัง กองทัพบกได้ใช้กำลังที่จัดเตรียมไว้ ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในเรื่องการป้องกันราชอาณาจักร การรักษาความมั่นคงภายใน การรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ การคุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของชาติ ตลอดจนการปฏิบัติทางการทหารด้านอื่น ๆ ที่ไม่ใช่สงคราม ด้านการช่วยเหลือประชาชนและพัฒนาประเทศ กองทัพบกได้จัดกำลังพลพร้อมเครื่องมือ เพื่อสนับสนุนงานด้านการพัฒนาประเทศ รวมทั้งการสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ การช่วยเหลือประชาชนและบรรเทาภัยพิบัติ ยุทธศาสตร์ที่ 2 ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ กองทัพบกได้ปฏิบัติตามแผนงานและนโยบายที่รัฐบาลมอบหมาย โดยมีผลสัมฤทธิ์ดังนี้ ด้านการช่วยเหลือประชาชนและพัฒนาประเทศ กองทัพบกได้พัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ พัฒนาประเทศ นำประเทศสู่ประชาคมอาเซียน โดยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และพัฒนาเศรษฐกิจชายแดน ควบคู่ไปกับการพิจารณาในเรื่องความมั่นคงของพื้นที่ รายการค่าดำเนินการภาครัฐ แผนงานบุคลากรภาครัฐ กำลังพลของกองทัพบกได้รับสิทธิตามที่กำหนดไว้ ส่งผลให้มีขวัญกำลังใจที่ดี มีขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจของกองทัพบก และสนองตอบนโยบายของรัฐบาลได้ ปัญหาและอุปสรรคการดำเนินงานในภาพรวม งบประมาณในการฝึกศึกษาที่ได้รับการจัดสรรในปัจจุบันทำให้กองทัพบกไม่สามารถดำรงและพัฒนาขีดความสามารถได้ครบทุกหน่วย ตามแผนพัฒนากองทัพบกในห้วงเวลาที่กำหนด 2. กองทัพบกมียุทโธปกรณ์ที่มีอายุการใช้งานเกินกว่า 30 ปีจำนวนมาก ซึ่งเป็นยุทโธปกรณ์ที่ยากต่อการจัดหาชิ้นส่วนในการซ่อมบำรุง ประกอบกับยุทโธปกรณ์บางรายการซ่อมไม่คุ้มค่า จึงต้องปลดประจำการ และจำเป็นต้องจัดหาใหม่ทดแทน ทั้งนี้เพื่อดำรงสภาพความพร้อมรบและศักยภาพกำลังรบ กองทัพบกได้แก้ไขปัญหาโดยการซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่เท่าที่จะทำได้ เพื่อดำรงสภาพและยืดอายุการใช้งาน รวมทั้งวิจัยพัฒนา เพื่อให้ยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2561 กองทัพบกได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน 108,693 ล้านบาทเศษ เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2560 จำนวน 3,748 ล้านบาทเศษ คิดเป็นร้อยละ 3.57 ซึ่งงบประมาณที่เพิ่มขึ้นนั้นประกอบด้วย งบบุคลากรและค่าใช้จ่ายในการเสริมสร้างกำลังกองทัพ โดยแผนการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2561 จะดำเนินการต่อเนื่องจากปีงบประมาณ 2560 ให้มีผลสัมฤทธิ์เพิ่มมากขึ้น โดยได้รับการจัดสรรงบประมาณ 2 ยุทธศาสตร์ 1. ยุทธศาสตร์ที่ 1 ด้านความมั่นคงประกอบด้วย 1.1 แผนงานบุคลากรภาครัฐ วงเงิน 59,210 ล้านบาทเศษ เป็นค่าใช้จ่ายตามสิทธิกำลังพล เงินเดือน ค่าจ้างประจำ ค่าตอบแทน ค่าเช่าบ้าน เป็นต้น 1.2 แผนงานพื้นฐาน วงเงิน 13,897 ล้านบาทเศษ เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ตามภารกิจการดำรงสภาพความพร้อมในการป้องกันประเทศ การเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางทหารที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้าน มิตรประเทศ และองค์การระหว่างประเทศ การถวายความปลอดภัย การถวายพระเกียรติ และปฏิบัติตามพระราชประสงค์ 1.3 แผนงานยุทธศาสตร์ วงเงิน 33,604 ล้านบาทเศษ เป็นค่าใช้จ่ายในการเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ การเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้านความมั่นคง การเสริมสร้างศักยภาพการป้องกันประเทศ แผนงานบูรณาการ วงเงิน 1,724 ล้านบาทเศษ เป็นค่าใช้จ่ายในการสร้างความปรองดองและสมานฉันท์ การขับเคลื่อนการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ การป้องกัน ปราบปราม และบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด 2. ยุทธศาสตร์ที่ 2 ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ประกอบด้วย แผนงานบูรณาการจำนวน 3 แผนงาน วงเงิน 256 ล้านบาทเศษ เป็นค่าใช้จ่ายในการสนับสนุนการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษ พุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรี การสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวและบริการ และการเสริมสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจภายในประเทศ การดำเนินการตามแผนงานของกองทัพบกในปีงบประมาณ 2561 นั้น กองทัพบกคาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ตามงบประมาณที่ได้รับ และจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อกองทัพบกและประเทศชาติเป็นสำคัญ